ขอ นอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอาจารย์ที่รักพระไร้นามพ่อผู้ให้ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณ ต่อสัพพะดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหมดทั้งสิ้นด้วย เสียงเกล้า เคารพในสัจธรรมแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมด ขอ เจริญในพระสัทธรรมความเป็นจริงจงบังเกิดมี แด่ สัพพะดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหมดที่รับรู้รับทราบตลอดถึง
ไม่สามารถพูดได้
ญาติธรรม ที่เข้ามาทำกิจ ใน เบื้องต้นตั้งแต่เช้า ทุกท่านในกลุ่มหมอปัญญาวิมุตติรักษาทุกโรคนำโดยแม่สุรัตน์และก็ทีมหมอตลอดถึงญาติธรรมทั้งหมด ผู้ใดยังไม่ปิดไมค์ก็ให้ปิดไมค์ด้วย
ขอบคุณมากค่ะพระอาจารย์นิรนามคุณเตือนใจปิดไมค์ด้วยนะคะคุณเตือนใจ
มีแต่มือถือ
เตือนใจ
มือถือ
ปิดเป็นไหมคะคุณเตือนใจ บอกอีกครั้งนะคะเพราะแกยังปิดไมค์ไม่
โอ้ เห็นว่าล่ะจ้า
ปิดได้ไหมคะปิดได้ไหมคะมันมีตัวไมค์อยู่ข้างๆคำว่าออกนะคะแล้วก็กด เป็นสีแดงทับอยู่ค่ะพอกด ได้ยินไหมคะคุณเตือนใจ เพราะว่าตรงนี้พระอาจารย์แสดงธรรมอยู่นะคะถ้าเราไม่ปิดไมค์จะรบกวนนะคะทุกท่านเข้ามา น้องเชอรี่ขอช่วยลบแกออกอีกทีนะคะไปสอนใหม่ค่ะ
จะพูดอย่างฮอดบริยินว่ะ
อ๋อ ลบแกไปก่อนเดี๋ยวค่อยสอนแล้วก็เชิญมาใหม่นะคะ
อะไรอ่ะ
อ๋อได้แล้วแกปิดได้แล้วโอเคค่ะนิมนต์พระอาจารย์ต่อค่ะสาธุค่ะ
ก็
สาธุสาธุ
ในส่วนของ วิชารู้แจ้งจิตนั้น เป็นวิชาที่ เรียกว่าสุดยอดแห่งวิชาทั้งหมด วิชาทั้งหลาย พระมหาสัตว์ทรงเล่าเรียนศึกษามามากมาย แต่ก็ไม่จบเรียกว่าเป็นวิชา เป็นไปกับทุกวัฏฏะการเกิดอยู่ล่ำไป วิชาเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นวิชาออกจากวัฏฏะเป็นวิชาจบเรียกว่าวิชารู้แจ้งจิต รู้แจ้งจิต ได้ ก็จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัย เพราะจิตไม่รู้แจ้งจิตเอง จึง ดิ้นรนค้นหาแสวงหาความจริง โดยส่งจิตออกนอก ไปเกาะยึดนามธาตุรูปธาตุ ไม่ว่าจะไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือ หลบเข้าข้างในอยู่แบบเงียบๆไม่รับรู้รับทราบ เรื่องราวต่างๆ ตรงนี้ชื่อว่าไม่ตื่นรู้ คำว่าไม่ตื่นรู้ก็คือ หลับแล้วก็ไหลหลงไปกับนามธาตุรูปธาตุนั่นเอง ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นนามธาตุรูปธาตุ สยบ หลบ นิ่งอยู่ภายในก็เป็นนามธาตุก็คือไปติดความสงบ ติดในฌานเป็นต้น นี่เรียกว่า ไม่รู้แจ้งจิตไม่อาจรู้แจ้งจิตเรียกว่าวิชาหลบ วิชาไหลก็ไหลไปกับนามธาตุรูปธาตุวิชาหลบก็หลบกับอยู่กับนามธาตุ เรียกว่าหยุดใน แล้วก็ส่งจิตไหลออกนอกทั้งหยุดในทั้งไหลออกนอก ไม่อาจที่จะจบสิ้นการศึกษา ไม่อาจที่จะรู้แจ้งจิตได้การรู้แจ้งจิตง่าย ที่สุด ก็เกิดทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายใน ก็จะรู้แจ้งจิต และรู้แจ้ง จิตตสังขารไปด้วย เมื่อส่งจิตออกนอกก็รู้ หรือไหลไม่ใช่รู้อย่างเดียวไหลด้วย รู้แบบไหลนะรู้แบบหลง ไปกับนามธาตุรูปธาตุซึ่งคนทั้งหลายไม่รู้ แม้แต่นักปฏิบัติเองก็ใช่ รู้แล้วไหลรู้แล้วหลง เพราะหลับ จึงไหลหลงไปกับ สังขารทั้งหลาย เพราะหลับไหลหลงไปกับนามธาตุรูปธาตุทั้งสิ้นจึงไม่รู้แจ้งจบจึงไม่รู้แจ้ง ครบถ้วน แห่งธรรม ซึ่งมีอีกฝั่งเรียกว่าฝั่ง พ้นจากนามธาตุรูปธาตุก็คือธรรมธาตุนั้น ซึ่งธรรมธาตุนั้นเองชื่อว่าจิต เมื่อรู้แจ้งจิตได้ก็จบดังที่กล่าว ดังนั้นเราทั้งหลาย จงตื่นรู้อยู่ภายใน ด้วยการทวนกระแสกลับมาตื่นรู้นี้ เป็น มรรควิธี เป็นพุทธวิธี เป็นมัชฌิมาปฏิปทา จะเรียกอะไรก็ได้ เรียกว่ามรรคสมังคีก็ได้ เพราะเมื่อตื่นรู้อยู่ภายใน ก็จะครบถ้วน แห่ง สัมมามรรคทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นศีลสมาธิปัญญา พร้อมทั้ง ขณะจิตเดียวที่ตื่นรู้ขึ้นมาเท่านั้น เพราะจิต มี ความเป็นธรรมดา ก็คือศีล ความปกติชื่อว่าศีล เพราะจิตมีความเป็นธรรมดาคือ ตั้งมั่น ไม่ไหลหลงเพราะธรรมดาของจิตนั้น ไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่ดับ ซึ่งผู้ปฏิบัติหลงกันว่าต้องทำสมาธิ ทั้งๆที่ว่าสมาธิมีอยู่แล้วกับจิตนั่นแหละเพราะจิตเป็นธาตุคงที่ เป็นธาตุไม่ไปไม่มาเป็นอมตะธาตุและไปทำสมาธิขึ้นมาทำไมอีก เพราะความหลงแท้ๆเลย ไปหลงทำสมาธิ และผลท้ายสมาธิที่ทำทั้งหมดก็ถูกล้างบาง ด้วยอำนาจของ อนัตตาธรรม แล้วไปทำให้ ยุ่งให้ยากทำไม เพราะความหลงเท่านั้นเอง เพราะความหลับแล้วก็ไหลหลงไป มันน่าขำไหมเล่า จึงไม่อาจรู้แจ้งจิต เพราะเมื่อไปทำสมาธิสมาธินั้นเป็นสมาธิกอบ เป็นสมาธินอกเป็นสมาธิที่ไม่อาจพึ่งพาได้ เป็นสมาธิที่เป็นไปกับสังขาร เป็นสมาธิที่ออกจากบ้าน เป็นสมาธิที่ ไม่ใช่สมาธิตัวแท้ตัวจริง ตัวที่เป็นองค์ของมรรค เพราะสมาธิที่เป็นองค์ของมรรคมีความตั้งมั่นตั้งพร้อม ปราศจากนิวรณ์ทั้งสิ้น ปราศจากนิวรณ์ ทั้งหมด แต่ความมีครบถ้วนแห่งความเป็น สมาธิ พูดถึงศีลย้อนไปนิดหนึ่งศีลก็คือความปกติ ความปกติของจิตนั่นแหละคือศีล จึงสามารถแสดง อาการทางกายวาจาที่ปกติไปด้วยซึ่งเขามาถือเอาอาการทางกายทางวาจาว่าศีล นี่ก็ไม่รู้ว่าต้นกำเนิดแห่งศีลนั้นก็คือจิตที่ตั้งมั่น จิตที่ปกติ เพราะนั้นจิตที่ปกติคือจิตที่ตั้งมั่น จิตที่ตั้งมั่นมีความพร้อมพรั่งด้วยจิต และก็สมาธิ สมาธิมีคุณสมบัติเช่นไร ปริสุทโธมีความบริสุทธิ์จิตนี้บริสุทธิ์อยู่แล้ว สมาธิโตมีความตั้งมั่นไม่ไหวติง ไปอดีตอนาคตนี่คือ เป็นคุณสมบัติของจิตที่เป็นสมาธิ กัมมนิโยควรแก่การงาน ปริสุทโธสมาธิโตกัมมนิโย มีความพร้อมพรั่ง ในความเป็นจิตนั้น ก็คือมีความพร้อมพรั่งพร้อมที่จะรู้ คือกัมมนิโยก็คือควรแก่การงาน เพราะฉะนั้นการงานอะไร ที่จะประเสริฐยิ่งกว่าการรู้แจ้งจิตเพราะนั้นการรู้แจ้งจิต จึงเป็น สิ่งที่ เกี่ยวพันสืบเนื่องจากจิตที่ปกตินั้นจิตที่ตั้งมั่นนั้น การงานใดที่จะ ยิ่งไปกว่ารู้แจ้งจิต ไม่มีเพราะนั้น ปัญญามาพร้อมเมื่อกัมมนิโยจิตมีความพร้อมพรั่งที่จะ เบ่งบานก็มีปัญญาองค์ความรู้เข้ามา เพราะนั้นจิตคอยแค่องค์ความรู้เท่านั้นคือปัญญาที่จะรู้แจ้งในจิตเอง การที่จิตมีองค์ความรู้คือปัญญาทั้งพร้อมมรรคก็สมังคีพร้อมตรงหน้าขณะจิตเดียวเท่านั้น นี่คือความเป็นจริง ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ เมื่อรู้แจ้ง ความเป็นจริงเช่นนี้พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็ทรงหยุดเรียกว่าหยุดขวนขวายหยุดแสวงหาหยุดการกระทำหยุดการดิ้นรนค้นหาหยุดทุกสิ่ง หยุดทุกอย่างเรียกว่าเราหยุดแล้ว เพราะไหลหลงทั้งหละทั้งไหลทั้งหลงไปกับนามธาตุรูปธาตุ เป็นวัฏฏะ เป็นทุกข์เป็นวัฏฏะเป็นการเกิดอยู่ร่ำไปบัดนี้หยุดแล้วเมื่อหยุดนั่นแหละ เรียกว่าพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการ เพราะไม่ไหลไปก่อยึด ข้องเกี่ยวผูกพัน เกาะเกี่ยว ให้เป็นทุกข์เป็นวัฏฏะเป็นการเกิดนั่น เพราะ องค์ความรู้เต็มพระทัย ถึงความจริงที่ไม่ต้องทำไม่ต้องหา ธรรมะแท้ไม่ต้องทำธรรมะแท้เป็นความบริสุทธิ์หมดจดที่ไม่ต้องสร้างไม่ต้องรักษา ไม่ต้องทำขึ้นมานี่คือ วิชารู้แจ้งจิต เพราะจิตเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์หมดจด เป็นธาตุที่ ไม่ไปไม่มา เป็นธาตุคงที่ไม่อาจปรุงแต่งขึ้นมาคือสร้างขึ้นมาไม่ได้ เพราะนั้น ที่สร้าง หลงทั้งนั้น ที่สร้างสมาธิขึ้นมาหลง ที่ฝึกสติก็หลง บอกว่าฝึกสติแต่ก็หลงไปกับ อาการนามธาตุรูปธาตุนั่นเอง และยังอาจหารอีกนะ ว่าเราปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมและเป็นยังไง ตอนนี้รู้หรือยัง อาจารย์บอกว่าปฏิบัติมา88 ปีแล้ว ยังไม่รู้เลย นี่เพราะอะไรเพราะมันหลง ถ้ามันเดินถูกทิศถูกทางเรียกว่ามรรควิธีที่ถูกเรียกว่าสัมมามรรค มันจะหลงอีกไม่ได้ แล้วทำไมหลงมาถึงขนาดนี้ก็เพราะมัน หลงตะพึดตะพือหลงไหลไปกับนามธาตุรูปธาตุนั่นเอง จึงไม่อาจรู้แจ้งจิตการทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายใน ก็จะเป็นการรู้แจ้งจิต จบ สิ้น การศึกษาหมดสิ้นสงสัยปิดวัฏฏะได้ อย่างตรงแท้แน่นอนเพราะว่า แค่องค์ความรู้ที่มาประกอบพร้อมเท่านั้น เพราะนั้นจิต รู้แจ้งจิตได้เพราะเติมองค์ความรู้ การฟังธรรมเป็นการเติมองค์ความรู้ เรียกว่าเป็นการเดินมรรคที่ง่ายที่สุดเรียกว่ามรรควิธีที่ง่ายที่สุดคือการฟังธรรม ฟังธรรม สัมมาทิฏฐิเกิดพร้อม หรือองค์ความรู้คือปัญญาสมบูรณ์ บริบูรณ์มรรคก็ พร้อมพรั่ง เป็นไปพร้อมชื่อว่าสมังคี สมังคีหรือสามัคคีก็เรียกว่าไปด้วยกันไปพร้อมกันทั้งหมด ทั้งศีลสมาธิปัญญาไปพร้อมกันขณะจิตเดียวที่พร้อมพรั่งเช่นนี้ชื่อว่า มรรคสมังคี เป็นมรรคจิต ก็จะรับผลทันทีคือภารกิจภารกิจก็คือผล แห่งจิต ที่รู้แจ้งจิตอยู่ มรรคสมังคี ที่ว่ามรรคจิตนั้นก็คือการทวนกระแสกลับนั่นแหละทวนกระแสกลับมาตื่นรู้นั่นแหละชื่อว่ามรรคจิต ทวนกระแสกลับเรียกว่าปฏิบัติ ศีลก็มีสมาธิก็มีปัญญาก็พร้อมตรงนี้ชื่อว่ามรรคจิต เมื่อมรรคสมบูรณ์เป็นอริยมรรคก็เกิดผล เมื่อเกิดผล ก็คือรู้แจ้งจิตนั้นเป็นผล แล้วจิตเป็นเช่นไรจิตเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ เป็นธาตุต้นกำเนิดก่อเกิดสรรพสิ่ง เป็นธาตุคงที่ไม่แปรผัน เป็นอมตะธาตุอมตะธรรมไม่เกิดไม่ดับไม่ไปไม่มาคงที่อยู่เช่นนั้น นั่นคือจิตเป็นสุญญตาธาตุธาตุที่ไม่อาจ มีธรรมชาติ ใดๆเข้าไปแปดเปื้อน บุญบาปไม่มีดีชั่วไม่ปรากฏ ถูกผิด กุศลอกุศลธรรมชาติคู่ทั้งหลายไม่มีใน ธรรมธาตุที่ชื่อว่าจิตนี้นั่นเป็นความบริสุทธิ์หมดจดเรียกว่า สุญญตาธาตุวิสุทธิธาตุแล้วก็พ้นจากสมมุติไร้ซึ่งภาษา ชื่อว่า พ้น จากสมมุติเรียกว่าวิมุตติธาตุ จิตเป็นธาตุตั้งต้นแห่งธรรมทั้งหลายเรียกว่าเริ่มต้นที่จิต ก็คือเริ่มที่จิต สรรพสิ่งเริ่มที่จิตแล้วก็จบลงที่จิตเรียกว่าจิตเป็นธาตุตั้งต้นและเป็นธาตุที่สุดจบ ชื่อว่านิพพาน จิตเป็นธรรมธาตุเป็นธาตุตั้งต้นและจิตเป็นนิพพานธาตุเป็นธาตุสุดจบ เรียนรู้ครบถ้วนแห่งธรรมที่ชื่อว่าจิตก็เรียกว่ารู้แจ้งจิตจบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัย เพราะทั้งหมดนี้ไร้ซึ่งตัวไร้ซึ่งตนสัพเพธัมมานัตตาธรรมทั้งหลายทั้งที่เป็น ธรรมธาตุ ธาตุที่ไม่อาจปรุงแต่งเรียกว่า วิสังขารหรือสังขตธาตุและ สังขตธาตุธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้เกิดได้ดับได้กระเพื่อมไหวได้บนธาตุว่างเปล่านั้นชื่อว่าสังขาร หรือสังขตธาตุสังขตธรรม รู้แจ้งจบครบถ้วนทั้ง ธรรมธาตุและก็ธรรมชาติที่เกิดดับทั้ง วิสังขารและก็สังขารทั้งอสังขตธาตุและก็สังขตธาตุจะเรียกชื่ออะไรให้ยุ่งยากก็ ง่ายๆก็คือธาตุคงที่รู้แจ้งในธาตุคงที่ก็คือจิตและธาตุที่ไม่คงที่ก็คือจิตตสังขารหรืออาการทั้งหมด เรียนรู้ครบถ้วนกระบวนความ แจ้งในจิตขณะจิตเดียวเท่านั้น จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัย รับผล เต็มหัวใจ มรรคผลนิพพานพร้อมพรั่งณขณะจิตเดียวเท่านั้น พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่กลับมากำเริบได้นี่คือเป็น ที่สมบูรณ์สุดจบบริบูรณ์แห่งธรรมบริสุทธิ์แห่งธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมดพร้อมพรั่ง ด้วยองค์ความรู้บริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวด จงแผ่ออกไปให้ไพศาล สำเร็จสำเร็จแก่ทุกดวงจิตดวงวิญญาณทั่วสัตว์และโลกธาตุอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะอยู่ณภพภูมิใด มิติใดอนุใดปรมาณูใดถูกพลังกดทับด้วยมนต์ดำคาถาอาคมใดด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใด ด้วยสัจจะใดด้วยความไม่รู้ใดจงมลายหายสิ้นไปเถิดเพราะแท้จริงไม่เคยมีเคยเป็นอะไรสักอย่าง เมื่อประจักษ์แจ้งในธรรมธาตุตนชื่อว่ารู้แจ้งจิตจบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัย พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดและจงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะ ทำหน้าที่อนุตตรครั้งสุดท้ายไปด้วยกัน โดยการรื้อตัดผลตัดให้หมดไม่เหลือแม้แต่ดวงจิตเดียวเป็นการยุติวัฏฏะ วัฏฏะลงในยุคนี้ด้วยพระพุทธเจ้าพระอาจารย์และที่โลกทั้งหมดไปด้วยกันทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเถิด
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ